ถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณกับฮุนเซนซึ่งแนบแน่นมาตลอดเราก็เห็นว่าหลายสิบปีที่ผ่านมานั้นก็ชัดเจนว่าเป็นความแสดงว่าความสัมพันธ์นั้นไม่ได้มีส่วนเลยในการที่จะทำให้ความตึงเครียดเนี่ยลดลง กลับจะยิ่งมากขึ้นด้วยซ้ำอันนี้มันมาจากอะไรอ่ะ
มันอย่างนี้นะฮะความสัมพันธ์ของคุณทักษิณกับคุณฮุนเซนน่ะมันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบพวกเราสองสามคนที่นั่งเป็นเพื่อนกันรู้จักมักจีกันไม่ใช่นะครับ
ความสัมพันธ์แบบ
เขามีความสัมพันธ์แบบต่างตอบแทน มีบุญคุณต่อกันตอบแทนบุญคุณต่อกันอยู่เสมอเสมอผมไล่เหตุการณ์ให้ฟังก็ได้
ครับ
ตั้งแต่ปี 2003 ที่เผาสถานทูตน่ะครั้งนั้นนะ ตอนจริงก่อนหน้านั้นก็ได้เอาปี 37 เลยก็ได้ปี 37 คุณทักษิณยังไม่ได้เป็นนักการเมืองเลยครับทำธุรกิจอยู่กัมพูชา
อืม ครับ
แล้วมัน มีเหตุการณ์ก็คือความพยายามที่จะโค่นล้มรัฐบาลของฮุนเซน
อืม
ลอบสังหารฮุนเซนเลยก็ว่าได้นะมีประเด็นนั้นด้วยแล้วปรากฏว่ามีการจับกุม คนไทยจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นพนักงานของบริษัทในเครือของคนคุณทักษิณ ฮุนเซนก็สงสัยทักษิณตั้งแต่เวลานั้นแหละว่าโอ้
อืม
นี่วางแผนใช้เงินล้มโค่นล้มเขาเลยเหรอ
อืม
ตอนหลังคุณทักษิณเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วก็ ให้นักการทูตไทยเนี่ยไปช่วยเคลียร์ว่าเขาไม่รู้เรื่องนะเพราะนั้นมันมาอีกสายหนึ่งอะไรเขาก็พยายามตัวเซครั้งนั้นน่ะ
อืม
เรียกว่าติดค้างกันอยู่ครับพอมาถึงทักษิณคุณทักษิณเป็นนายกปี
อืม
2003 เผาสถานทูตใช่ไหมครับ
อืม
คุณทักษิณโกรธมาก แล้วก็ให้คุณเซนรับผิดชอบเลยว่าทำกับประเทศไทยขนาดนี้ได้ยังไง
อืม
ผมเนี่ยเคยช่วยคุณในช่วงการเลือกตั้งปี 93 คุณทักษิณช่วยคุณเซนนะครับในปีการเลือกตั้ง 93 เนี่ย พอนั้นคุณเซนก็คือยอมทุกอย่างเลยมาเตอร์จะเอาอะไรให้ได้ทุกอย่างเงินทองค่าคอมเพนเซตอะไรยอมหมดเลยจ่ายหมดเลยนั่นคือเขาต้องรับผิดชอบนะครับ
อืม
พอมาถึง คุณทักษิณถูกรัฐประหารรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ก็ถูกรัฐประหารคุณเซนต้องลี้ภัยใช่ไหมครับ
อืม
คนที่ช่วยก็คือคุณเซนคุณทักษิณไปพนมเปญไปอยู่นั่นคุณยิ่งลักษณ์ไปคนเสื้อแดงจำนวนมากไปลี้ภัยที่กัมพูชาถูกไหมครับหรือไม่ก็เดินทางผ่านกัมพูชาเพื่อไปที่อื่นต่อ
ใช่
นี่คือครั้งล่าสุด บุญคุณครั้งนี้คุณทักษิณจะต้องตอบแทน
อืม
และคุณเซนก็จะเอาคืน ถึงเวลาแล้ว
อืม
พอเขาพูดเรื่องนี้ ขึ้นมา คุณจะสังเกตว่านายกแพทองธารก็ไม่สามารถที่จะตอบโต้กัมพูชาได้เต็มไม้เต็มมือทำไม่ได้
นั่นน่ะสิ ใช่ครับ อืม
อันนั้น uncle ฮุนเซนน่ะ
อืม
นายกก็บองฮุนมาเนตอ่ะ
อืม
คุณจะไปตอบโต้อะไรอ่ะเพราะความสัมพันธ์ส่วนตัวมันใกล้ชิดเกินไปแล้วก็จะต้องตอบแทนบุญคุณกันอยู่
อืม
คุณเซนก็จะขอแล้วล่ะว่าอันเนี้ยทำได้ไหม
อืม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นในการประชุม JBC คือทางกัมพูชาจะขอให้ไทยไปศาลโลก
อืม
ทีนี้ความซับซ้อนจะเกิดตรงที่ว่า รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยโดนยึดอำนาจโดยกองทัพ2 ครั้ง2 คราวติดต่อกันถูกไหมครับในระยะเวลาไม่ถึง10 ปี
อืม
กองทัพไม่เคยไว้วางใจ พรรคเพื่อไทยเลย
อืม
จนจะสังเกตว่ารัฐมนตรีกลาโหมของเรานะ ทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
กองทัพจะคุณจะสังเกตว่าสื่อมวลชนให้ความร่วมมือดีมากในการไฮไลท์บทบาทแม่ทัพภาคที่สอง
อืม
เหนือรัฐมนตรีกลาโหมเหนือนายกรัฐมนตรีนะครับนักข่าวพยายามจะยั่วยุให้นายกรัฐมนตรีแสดงวุฒิภาวะอันอ่อนด้อยออกมานะครับ
อืม
ฝ่ายค้านพยายามจะกดดันให้ รัฐบาล command กองทัพให้ได้กองทัพ
อืม
ลอยตัวรัฐบาล command ไม่ได้เพราะว่า กองทัพไม่เคยไว้ใจพรรคเพื่อไทยเลยคุณทักษิณคุณแพทองธารตอนนี้เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าเธอไม่กล้าออกคำสั่งว่า
อืม
จะทำยังไงสังเกตการแถลงข่าวใช่ไหมครับบอกว่า
ใช่ครับ
ถ้า จำเป็นจะต้องลุกก็ลุกจำเป็นจะต้องปะทะก็จำเป็นต้องปะทะแล้วแต่ผบ.จะตัดสินใจเลยมันใช่เหรอ
อืม
มันต้องมีใช่ไหมครับโอเคถ้าปะทะทางยุทธวิธีก็เป็นอำนาจหน้าที่ของผบ.แต่ถ้าในทางยุทธศาสตร์ เราทำยังไงช่วงนี้เราควรปะทะไหมเรากำลังจะเจรจาเรื่องเขตแดนไม่ใช่เหรอเราจะมาบอกแล้วแต่ผบ.ผบ.อยากปะทะก็ได้ผบ.ไม่อยากปะทะก็ได้อย่างนั้นใช่ไหมไม่ใช่
อืม
เราจะสังเกตแบบนี้นะไอ้ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดสนิทสนมระหว่างสองตระกูลเนี่ย มันอาจจะมีประโยชน์ในทางทฤษฎีแต่ว่าในทางปฏิบัติและสถานการณ์ที่เป็นอยู่จริงคือมันกลับกลายเป็นผลร้ายแล้วก็ทำให้รัฐบาลไม่สามารถออกนโยบายเลยคือมันมีลักษณะเชิงซ้อนกันอยู่
อืม ใช่ครับ
มันมีความไม่วางใจคือคุณเซนก็ไม่ได้ไว้วางใจคุณทักษิณ 100% หรอก
อืม
เขาทำเพราะว่าเขาก็มีบุญคุณความแค้นต่อกันใช่ไหม
อืมอืม
ถ้าบอกพอเดียวกัน ก็คุณ ทักษิณก็คงไม่ได้ไว้ใจฮุนเซน 100% เขาก็ทำเพราะว่ามีผลประโยชน์ต้องกันในบางเวลาแต่ถึงวันนี้เนี่ย
อืม เดี๋ยว
ทุกคนต่างรับผิดชอบผลประโยชน์ของชาติ
อืม
จะเลือกอะไรล่ะ
อืม ครับอย่างเมื่อกี้ที่พี่บอกว่า สิ่งที่ฮุนเซนต้องการคือต้องการที่จะ ก็เอาเรื่องนี้ขึ้นไปสู่ศาลโลกแล้วต้องการขอให้คุณทักษิณช่วยอะไรก็คือให้ไทยยอมรับที่จะเอาเรื่องนี้เข้าสู่ศาลโลก
ถูกต้อง
อืม
ถูกต้องก็เป็นรัฐบาลนี่รัฐบาลแถลงได้นี่ครับ
แต่ อ๋อแต่เมื่อไทยไม่ได้ยอมรับอำนาจศาลโลกอยู่แล้วมัน จะยอมรับโดย
มันก็ไปยอมรับทีหลังก็ได้
อ๋อ ครับ
คือมันการยอมรับคือศาลโลกเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันเป็นหลักของ consent นะครับ
อืมอืมอืม
มันการยอมรับมันมีได้หลายแบบถ้าเป็น compulsory คือมันเขียนเอาไว้ในสัญญาเราเข้าไปเป็นภาคี
ซึ่งนั่นหมาย ความว่า
แต่ว่ามันสามารถทำเป็นข้อตกลงพิเศษก็คือตอนนี้รับเฉพาะเรื่องแต่บอกเฉพาะนี้กัมพูชาจะมาไปโอเคเราก็ไปให้มันจบๆเกินไปใช่ไหมก็ไปได้ไง
อืม อืม ถ้าอย่างนั้นนั่นแสดงว่าฮุนเซนรู้อยู่แล้วว่าถ้าเอาเรื่องนี้ขึ้นสู่ศาลโลกและไทยเองก็ ยอมรับด้วยเนี่ยโอกาสที่จะชนะ ก็ มากแล้วก็เป็นไปได้ที่จะชนะ
ก็เขาเคยชนะ
เออ
สนธิสัญญาฉบับเดียวกันแผนที่ชุดเดียวกัน
คำว่าชนะ ใช่คำว่าชนะไม่ได้หมายความว่าจะลุกเข้ามาอยู่ในแดนไทยแต่ชนะในประเด็นที่ว่ามันทำให้พื้นที่ข้อพิพาทมีความชัดเจนขึ้นชนะแบบไหน
ถูกต้อง
อ๋
คือมันทำให้พื้นที่เนี่ยมีทำให้คือปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับคุณจอม การปักปันเขตแดนเนี่ยมันทำมาแล้วแต่ว่าเดิมมันมีแผนที่เจ้าปัญหาก็คือ มาตราส่วน1:200,000นี่แหละ
อืม
ฝ่ายไทยเนี่ยแถลงตลอดเวลาว่าตัวเองไม่รับแผนที่ชุดนี้เพราะว่ามันไม่
อืม
accurate
อืม
แล้วก็เวลาเอามาทาบกับแผนที่จึงมันจริงๆมันทาบกันไม่ได้แต่เขาลองทาบกันดูแล้ว
อืม
คือไทยเสียพื้นที่ไปเยอะ ก็เลยเกิดอาการหลอน
อืม
ก็เลยพอบอกว่าเราไม่รับแผนที่นี้เราไม่รับแผนที่นี้แต่ว่าใน MOU ปี 43 เนี่ยเขียนไว้ว่าแผนที่ซึ่งเป็นผลงานของคณะกรรมการปักปันเขตแดน คณะกรรมการปักปันเขตแดนมันมีหลายชุดในช่วงประวัติศาสตร์มานะครับแล้วก็แผนที่เนี่ยทำมาออกมา2ชุดแต่ว่าทั้ง2ชุดเนี่ย มาตราส่วน1:200,000เหมือนกันเลย
อืม
เพราะฉะนั้นคุณไม่ว่าคุณจะใช้อันไหนก็ตามแต่อันไหนยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตามแต่เนี่ยมันก็มาตราส่วน1:200,000ปัญหาของมาตราส่วน1:200,000ด้วยทำด้วยเทคนิคที่แตกต่างกับแผนที่ใหม่ เนี่ยมันทำให้ คือแผนที่นั้นเนี่ยนะอันนี้กระทรวงต่างประเทศเขาเคยศึกษาแล้วนะครับแผนที่มาตราส่วน1:200,000นะมีความแม่นยำในขนาดของพื้นที่แต่ไม่แม่นในเรื่องระยะทาง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในขณะที่แผนที่ L7017 และอัปเดตเป็น L7018 เนี่ยมีความแม่นในระยะทางแต่ไม่แม่นในขนาดของพื้นที่เพราะฉะนั้น2อันมาทาบลงด้วยกันมันก็ไปไม่ได้ใช่ไหมครับมันก็ต้องเลือกอันใดอันหนึ่ง
ครับ
เมื่อต้องเลือกมันก็ต้องเลือกอันที่มันเขียนเอาไว้ในส่วนที่สัญญาก็คือมาตราส่วน1:200,000ซึ่งกัมพูชาเขามั่นใจว่าเขาจะใช้อันเนี้ย
อืม อืม
เขามีโอกาสที่จะได้เปรียบ
อืมครับ
แต่ผมว่ามองจากจุดยืนของประเทศไทยผมคิดว่าถ้าหากอยากจะให้เรื่องนี้มันจบนะเว้นแต่ว่าไม่อยากให้มันจบที่ผ่านมาคือไม่อยากให้มันจบ
อืม
ก็ไปศาลโลก เราก็รับเฉพาะเรื่องนี้ก็ได้
อืมอืมคือพี่สุภลักษณ์มองว่าถ้าเกิดไปศาลโลกมันก็จะจบแต่ว่าไม่ใช่จบแบบที่เรียกว่าเราต้องเสียดินแดนถูกป่ะ
ไม่มัน <laughs> คือผมไม่เรียกว่าดินแดนที่มันที่ว่าจะเสียไปเนี่ยนะ
อ่าโอเค
มันจะสักกี่มากน้อย
อ่า
อย่างนี้แล้วกันเรายังไม่รู้อ่ะมันจะสักกี่มากน้อยแต่ว่าไม่ใช่เหมือนสมัยโบราณนี้แล้วกัน
อืม อืมอืมเข้าใจ
เสียทั้งเมืองอ่ะสมัยก่อนใช่ไหมจันทบุรีตราด
ยกจังหวัดอะไร
พระประวังเสียมราชเสียมเสือพลสมัยรัชกาลที่5น่ะ
อืม
ทรงมีวิสัยทัศน์ก้าวไกลกันนั้นแล้วก็แบบ คือเจ๋งพอพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านยกให้ใครก็ได้เอานี่มาแลกกับอันนี้สมัยโบราณก็ทำกันแบบนั้น
อืม
สมัยนี้นะมันจะห่างกันก็อาจจะเป็นเมตรเป็นกิโลเป็นอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันไม่มากมายอย่างมีนัยสำคัญถึงขนาดว่าประเทศไทยจะสูญเสียดินแดนอย่างนั้นหรอก แต่ว่าจินตนาการเกี่ยวกับการเสียดินแดนนะมันครอบงำจนทำให้เราไม่กล้า
ใช่ อะไรนะ ใช่
ที่จะแม้แต่นิดเดียวก็จะไม่ทำกันแบบนี้นี่คือปัญหา
ฟังที่พี่วิเคราะห์มาเนี่ยอธิบายข้อเท็จจริงพวกนี้ออกมาเนี่ยทำให้ไม่แปลกใจเลยประเด็น การเรียกร้องให้มีการทำรัฐประหารก็เกิดขึ้น นะเพราะต้องการไล่ เพื่อไทยออกหรือรัฐบาลนี้ออกอันนี้มันก็มีมูลที่ทำให้เกิดขึ้นซึ่งถ้าเป็นในรูปแบบนี้มันก็ทำให้น่ากลัวไหมว่าไม่เฉพาะแต่ว่าเราจะมีปัญหากับไทยกับกัมพูชาแต่ว่า โอกาสของการเกิดรัฐประหารอีกเนี่ยมันก็ดูจะมาจากกรณีนี้ก็จะเป็นไปได้สูงเหมือนกันใช่ไหม
ก็เป็นไปได้แต่ผมคิดว่ามันจะไม่นำสู่ไปสู่การรัฐประหารโดยตรงหรอกเพราะว่าสองครั้งที่ผ่านมามันก็คือพอมันมีประเด็นนี้เอาง่ายๆปี
ใช่ครับ
2013 ศาลโลกตีความให้ปราสาทพระวิหารและภูเขาทั้งลูกนั้นเป็นของกัมพูชาชัดเจนแล้วมันก็ทอดระยะเวลาบิวเรื่องอื่นขึ้นมาอีกปีหนึ่งใช่ไหม2014
อืม อืม
มันถึงมีรัฐประหารแต่ว่านี่เป็นเชื้อมูล
อืมอืม
เป็นเชื้อมูลและจุดประทุอันดีว่านี่มันเป็นความไม่พอใจ
อืม
มันเป็นสิ่งที่บอกว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ย handle สถานการณ์ไม่ดีทำอะไรไม่ได้เลยนะครับขนาดคุณยิ่งลักษณ์นั่นมี
อืม อืม
excuse นะเขาไม่ได้เป็นคนพาไปศาลโลกซะหน่อยมันเกิดขึ้นสมัยคุณอภิสิทธิ์
อ่ะ อืม ใช่ครับ
ก็ยังไม่พ้นเลยแต่มันก็จะมีประเด็นอื่นสุมเข้ามาแต่เรื่องนี้จะเป็นหนึ่งในนั้นแต่ผม
ไม่คิด
ยังไม่คิดว่ามันจะไปโดยตรงแต่ผมเห็นด้วยคุณจอมมันก็มีคนพยายามพูดและสร้างกระแสออกไปเรื่อยๆมาเพื่ออะไรเพื่อสร้าง
อืม
consent ในสังคมไงบอกว่าเอาพรรคเพื่อไทยไม่รอดแล้วไม่ไหวแล้ว
อืม อืม การเคลื่อน
มีปัญหาทุกเรื่องแบบนี้
การเคลื่อนไหวของกองทัพธรรมคปทอะไรทั้งหลายแล้วนี่ก็ออกมาเอาหมด
ครับหน้าเดิมๆก็จะเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว
น้องจิรนุชคิดอย่างไรจากการที่พี่สุรักษ์วิเคราะห์มาแบบนี้ เราอยากจะเห็นการ ตอบโต้ของรัฐบาลทันท่วงที ไหมหรือตอบโต้แบบไหนเพื่อที่จะให้ประชาชนอย่างน้อยก็ มั่นใจว่าเราไม่ได้ตกเป็นเบี้ยล่างของฝ่ายกัมพูชา หรือมองว่า ครับเชิญครับ
คือจริงๆ เราคิดว่ามันยังไม่มีความเป็นเบี้ยล่างมันยังไม่มีความเป็นเบี้ยล่างคือเบี้ยล่างนี่ก็เป็นวาทกรรมที่กำลัง
อันนี้ผมก็ ถาม โอเค ได้ครับ
ถูกสร้างว่า
ถามในฐานะที่บอกว่ายังอยู่ในความเป็นคนอะไรนะจิตใจรักชาติอะไรเงี้ยไม่ได้ถามแบบสื่อครับ
แล้ว <laughs> คือเราคิดว่าอันที่ถ้าจะต้องการจากการสื่อสารเราคิดว่า ฝั่งรัฐบาลเองเขาก็กำลังเริ่มตระหนักละแต่ว่าไม่รู้เขาจะทำได้มากแค่ไหนว่าในแง่ของการสื่อสารที่ผ่านมาของเขามีปัญหาจริงๆ
อืม
แล้วก็การปล่อยให้กองทัพเนี่ยมีอิสระในการสื่อสาร
อืม
แล้วมันทำให้ line of command นี่มันเบลอมากมันเลยกลายเป็นคือถ้าอันเนี้ยถ้าฝั่งกัมพูชาเขาจะยิ้มเขาก็คงจะยิ้มเพราะว่า เขาเห็นความไม่เป็นเอกภาพ ที่มันอยู่ ในคนที่มีอำนาจในฝั่งเราเราคิดว่าเรื่องนี้เป็นโจทย์สำคัญ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจจะอยากเห็นก็อาจจะอยากเห็นสิ่งที่มันไม่ได้บอกว่าเราเป็นรัฐทหารนะคะ
อืม
เรายังเป็นรัฐบาลพลเรือนเพราะฉะนั้นเนี่ย รัฐบาลพลเรือนก็ยังต้องมีอำนาจ ในการบังคับบัญชาเหนือกองทัพ แล้วเราคิดว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นอีกจังหวะถ้าเรามองไม่ได้มองเหตุการณ์นี้แบบแยกเดี่ยวๆนะคะก็ต้องมองว่าในกระแสช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีการตั้งคำถามต่อบทบาทของกองทัพในหลายเรื่องโดยเฉพาะอย่างเรื่องของกอรมน เราคิดว่านี่กองทัพก็อาจจะฉวยใช้จังหวะนี้ในการ ทวงคืน <laughs> ชื่อเสียงทวงคืนอะไรแบบนี้มาทำให้ไอ้คำถามที่เราเคยตั้งกับงบประมาณของกองทัพบทบาทที่กองทัพเข้ามาทำเรื่องนั้นเรื่องนี้บทบาทที่กองทัพมีการทำใช้งบประมาณทำ I.O. ทั้งหลายที่มีการอภิปรายกันในสภาเรื่องนี้ก็ถูกลืมไป
อืม
เรามาอยู่ในแบบว่า ยุคของการที่แบบว่าต้องเชิดชูฮีโร่ให้กำลังใจฮีโร่ทหาร
อืม
ไอ้เรื่องที่ถูกตั้งคำถามไอ้เรื่องที่เคยเป็นประเด็นเนี่ย ถูกกลบหายไปอีกเช่นกัน
อืม
เราคิดว่านี่มันไม่น่าจะเป็นสังคมความจำสั้นแล้วก็เหมือนเป็นคนไบโพล่าอะไรกันได้ขนาดนี้นะคะ
แต่สิ่งหนึ่งที่
ก็อันนี้บอก
สิ่งหนึ่งที่สังคมไทยเกือบจะเรียกว่าไม่ต้องน่าจะมีคำถามอีกแล้ว สำหรับคำถามที่ว่าทหารมีไว้ทำไมอันนี้น่าจะมีคำตอบแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ว่า
<laughs> ไม่แน่ใจตอนนี้เลยอาจจะทำให้เขาเหมือนกับมีราคาที่จะได้แบบว่านี่ไงทหารมีไว้ทำแบบนี้ไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราคิดว่ามันเป็นโอกาสมันเป็นช่วงจังหวะที่ทหารหรือกองทัพ ฉวยใช้
อืม
ค่อนข้างมากก็เลยแบบ โดยส่วนตัวยังคงเรียกร้องเหมือนตั้งแต่ปี35ก็คือว่าเราอยากเห็นทหารมืออาชีพ
อืม
มากกว่าทหารการเมือง
อืม
ทหารไม่ได้มีหน้าที่เล่นการเมืองเท่ากับ ทำหน้าที่ตามวิถีวิชาชีพ
อืม อืม
ของการเป็นทหารแบบนั้น
คงเป็นสุดท้ายคำถามสุดท้ายครับพี่สุภลักษณ์ ถ้าอย่างนั้นเราอยากคือควรคือท่าทีของรัฐบาลไทยควรจะทำอย่างไรได้บ้างในภาวะแบบนี้เนี่ย ควรจะตอบโต้คือสังคมต้องการให้มีการตอบโต้แน่นอนไม่ใช่การตอบโต้ด้วยอาวุธแต่ว่าอาจจะต้องมีการ ตอบโต้ในทางการทูตอาจจะต้องทำอะไรที่มันจะสามารถเห็นถึงความเอาจริงเอาจังกับการไม่ยอมที่จะเหมือนก็ถูกคือถ้ามองจากสายตาประชาชนโดยทั่วไปก็จะมองว่าเหมือนก็ถูก คือตาม ถูกไล่บี้จากกัมพูชาอยู่เรื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะงั้นสิ่งที่สามารถสร้างความมั่นใจให้กับ ประชาชนไทยได้ในรัฐบาลไทยว่าได้ทำอะไรไปแล้วและน่าจะเป็นท่าทีที่เหมาะสมถูกต้องเนี่ยมันควรต้องทำอะไรได้แค่ไหน
ผมคิดว่ารัฐบาลต้องใช้สติปัญญามากกว่านี้นะครับใน
อืม
การดีล
อืม
เรื่องนี้เพราะว่า ตอนนี้เราเหมือนแบบหลงโหมดอ่ะ
อืม
กัมพูชาเนี่ยอย่างที่เรียนตั้งแต่ต้น
อืม
กัมพูชาออกจากโหมด military mode ไปเป็น diplomacy mode แล้วนะครับ
ใช่ อืม
เข้าไปศาลโลกสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือระดมนักกฎหมายที่คุณคิดว่ามันเก่งที่สุดในประเทศไทยนะ
อืม
มาพูดที่ว่าถ้าไปศาลโลกเนี่ยไปได้ไหมไปด้วยเหตุผลอะไรถ้าจะเป็นจะต้องไป
อืม
เราจะมีโอกาสชนะไหมอะไรที่ว่าเราจะเสียอะไรที่ว่าเราจะได้ทำไมคิดว่าไปศาลโลกเราต้องแพ้อย่างเดียวอ่ะ
อืม
ไม่คิดว่าตัวเองจะชนะบ้างเหรอ
ประสบการณ์มันบอก
ถ้าผมเป็นรัฐบาลผมบอกว่าผมว่าถ้าผมมีนักกฎหมายเก่งๆแล้วผมว่าอธิบายได้ว่าเรามีโอกาสที่จะชนะ
อืม
ปราสาทสามหลังนั้นอาจจะมีโอกาสเป็นของเราสองหลัง
อืม
หรืออย่างน้อย ได้สักหลังหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เป็นของกัมพูชาทั้งหมดทำไมไม่คิดอย่างนี้บ้างอ่ะ
อืม
ช่องบกที่มันเคยเบลอ ทำไมไม่ทำให้มันชัดเจนขึ้นมามันก็จะได้ไม่ปะทะกันอีก
อืม
ประชาชนแถวนั้นก็จะได้ทำมาหากินรู้ว่าอ๋อนี่ข้ามเขตกัมพูชาแล้วนะก็จะได้ตระหนักเอาไว้
อืม
ใช่ไหมครับทำไมไม่ทำอย่างนั้นล่ะทำไมไม่ใช้สติปัญญาเท่าที่มีอยู่
อืม อืม
ถ้าเขาไปทางการทูตก็สู้เขาทางการทูตสิ ตอนนี้เขาจะไปที่ไหนบ้าง
อืม อืม
เขาจะไปอาเซียน
อืม
เขาจะไป UN เขาจะไปศาลโลก
อืม ครับ
เราบอกว่าไม่เราไม่ไปที่ไหนทุกที่หนึ่งเราจะคุย JBC อย่างเดียวเขาบอก JBC เข้ามาสิมาช่วยแต่พอถึงเวลาไปนั่ง JBC เขาจะกล่อมคุณไปในที่ที่เขาอยากจะพาไปเพราะว่าเราคุยกันสองฝ่ายไม่ได้นี่
อืม อืม
คำถามของผมประเด็นของผมก็คืออยากจะบอกรัฐบาลว่าอย่าปิดประตูตายในทางเลือกที่เรามีมากมาย
อืม
วิธีไปศาลโลกการไปอาเซียนการไป UN มันยังเป็นสันติวิธีอยู่นะครับและเป็นสันติวิธีที่สากลโลกเขายอมรับ
อืม
เราอ่ะเป็นประเทศซึ่ง อ้างมาโดยตลอดว่าเราเป็นสมาชิกประชาคมโลก
อืม
แล้วพอเรามีเรื่องทำไมไม่ให้ประชาคมโลกมีส่วนร่วมในการตัดสินใจถ้าเราบอกว่า
ดูเหมือน
อยากจะ verify ว่าพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นอย่างไร
ครับ
จริงๆเคยมีนะครับถ้าเกิดว่ามัน ไปถึงศาลน่ะศาลจะต้องทำมาตรการคุ้มครองชั่วคราว
ครับ
แล้วก็ทำพารามิเตอร์ ทำให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ซึ่งถอนทหารออกปลอดทหารไม่ให้เกิดการปะทะกันมันจะมีมาตรการชั่วคราวมันยังไม่เคยขึ้นกรณีปราสาทพระวิหาร
อืม
ประชาชนจะรู้สึกอุ่นใจนะครับไม่มีทหารเนี่ยมันจะสบายใจกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นทำไมไม่ทำอันนี้
อืม
เราบอกโอเคเราโปร่งใสเราไม่ได้ลุกลานกัมพูชาทำให้คนเห็นสิครับว่าเราไม่ได้ลุกลานกัมพูชา
แต่ดูเหมือนว่าฝ่ายไทยเองยังเชื่อว่ายังคุยกันได้ระหว่างสองประเทศแต่พี่คิดว่า มันคุยกันไม่ได้แล้วถึงตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ถ้าคุยได้เขาก็คุยไปแล้ว
ดู
เขาไม่ต้องไปศาลโลกแล้วถ้าคุยกันได้มันคุยกันมา25 ปีแล้วนะเรื่องเขตแดนน่ะมันคุยกันไม่ได้เพราะว่าทุกครั้งมันจะมีวาทกรรมอย่างเงี้ยเสียไม่ได้แม้แต่ตารางนิ้วเดียว ทั้งสองฝ่ายมันจะใครจะเสียหรอ
งั้นแสดงว่าการ
คน
คือ
ที่จะเข้าไปเจรจาเรื่องเขตแดนนะถ้าเป็นผมนะ ผมจะกล้าไหมอ่ะกลับมาถึง จากประชุมเสร็จแล้วบอกว่าโอเคเรายอมหยวน ให้กัมพูชานี้หน่อยหนึ่งเพื่อเราแลกกับตรงนี้กล้าพูดแบบนั้นไหมไม่มีทาง เมื่อทำอย่างนั้นแล้วเจ้าหน้าที่ที่ทำงานก็ไม่กล้าทำเพราะปัญหาเขตมันก็คาราคาซังอยู่เนี่ยตลอดไป
ทีนี้
อ่ะเดี๋ยวนี้เราอยากจะขออนุญาตถามพี่ศุภลักษณ์ด้วยได้ไหมคะ
เจอเลย
คือสนใจว่า บนโจทย์ของการที่ คือเข้าใจว่ารัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยมันก็มีโจทย์ของความไม่ไว้วางใจประชาชนไม่ไว้วางใจต่อความสนิทสนมระหว่าง คุณเซนกับคุณทักษิณ คือแบบเนี้ยมัน คือนับเอาแบบว่า คนก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราจะไว้ใจผู้นำที่เหมือนกับมันมีความสนิทสนมแบบนี้ถึงเวลาก็อาจจะแบบ
ก็อยู่ต่างตอบแทน
ยอมให้พรรคพวกตัวเองอะไรแบบเนี้ยค่ะคือภายใต้ความไม่ไว้วางใจแบบนี้ของคนในสังคมคนในชาติแบบเนี้ย ทางออกของ รัฐบาลเพื่อไทย ทำอย่างไรกับไอ้สัมพันธภาพที่มีอยู่ที่
ที่
จะแบบ
บนข้อ
ผมผม
คนก็ไม่ไว้ใจอะไรอย่างเงี้ย
ผม
ความไม่ไว้วางใจ
<laughs> จะยังเป็นอาฮุนเซนอะไรอย่างงี้ได้เรื่อยๆไหม
ผมเนี่ย โอเค ผมจริงๆไม่ผมไม่ได้เป็นที่ปรึกษารัฐบาลนะถ้าเป็นที่ปรึกษารัฐบาลผมอาจจะบอกแต่โอเคโอเคเอาพูดนะผมจริงๆจริงๆอยากจะบอกกับประชาชนทั่วๆไปมากมากกว่านะครับถ้าคุณไม่ไว้ใจรัฐบาล
ถ้าเป็นละพี่
คุณต้องไปหาฝ่ายที่สาม คุณต้องให้คนอื่นมาเป็นสักขีพยาน ไปประชุมกันเลย
อืม
JBC อ่ะประชุมที่กลุ่มอาเซียนเลยให้อาเซียนเป็นสักขีพยาน
อืม
ให้อันวาเป็นสักขีพยาน
อืม
ให้มีผู้สังเกตการณ์ในการประชุมนั้นตกลงเกี้ยเซียอะไรกันมันจะเกี้ยเซียกันสองฝ่ายไม่ได้ละเพราะว่าจะมีคนที่สาม
อืม อืม ใช่
รู้เห็นประชาชนจะรู้เห็นว่าเจรจาอะไรกันเขตแดนที่ว่านั่นน่ะ ไอ้พิพาทนั่นน่ะอยู่ตรงไหนสภาพมันเป็นอย่างไรแผนที่มันเนี่ยหน้าตาแบบไหน
อืม
ให้ทุกอย่างมันโปร่งใสตรวจสอบได้เพราะถ้าถอนทหารให้มีผู้สังเกตการณ์ดีไหม
อืม
ถ้ามีผู้สังเกตการณ์ก็แปลว่าอะไรครับก็ประชาชนก็ไว้ใจได้ไม่ได้เกี้ยเสียกันนะ
อืม
ไม่ใช่ให้เขมรแอบมาอยู่นะแล้วไทยแอบถอนนะอะไรแบบนี้ มันก็จะได้คลายความสงสัยไงครับ
อืมอืม
ถ้าเราไม่ไว้ใจรัฐบาล
อืมอืม
เราก็ต้องหาใครที่เราไว้ใจได้มาตรวจสอบถูกปะ
อืม
อันนี้ผมพูดถึงประชาชนไทยนะผมเห็นวาทกรรมแปลกๆก็คือเราจะไม่ไปศาลโลกเราจะไม่ไปอาเซียนเราจะไม่คือประชาชนทั่วไปที่ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยเนี่ย ก็พูดทำไมก็ไม่รู้แล้วตัวเองก็ไม่เกี่ยวคุณไม่ได้ไปอยู่แล้วศาลโลกอ่ะ
อืม
มีผู้เกี่ยวข้องไม่กี่คนที่จะได้ต้องได้ไปแต่ว่าการที่มีประชาคมโลกเข้า
คือถ้าดู ใช่ครับ
มาดูมาจับจ้องในสิ่งเนี้ย มันจะทำให้ข้อสงสัยความคลางแคลงใจว่าฮุนเซนกับทักษิณจะเกี้ยเสียอะไรกันเนี่ยมันจะได้จบไง
อืมใช่ใช่คือถ้าดูสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยโอกาสที่จะสองประเทศคุยกันหารือกันไม่ว่าจะเป็น JBC หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยน่าจะยากที่จะได้ข้อสรุป คือเป้าหมายของการคุยกันระหว่างสองประเทศก็คือเพื่อให้ข้อพิพาทมันคงอยู่อย่างนั้นใช่ไหมฮะนั่นคือดูเหมือนจะเป็นฝ่ายไทยต้องการเป็นอย่างนั้นแต่กัมพูชาก็ไม่ต้องการอย่างนั้นก็ต้องการความชัดเจนเพราะงั้นเมื่อต้องการความชัดเจนไม่มีทางที่จะหาข้อสรุปร่วมกันได้มันก็ต้องมีอย่างที่ว่าต้องมีคนที่สามเข้ามาอยู่ดีซึ่งอันนี้ไทยก็คงจะ ใช่ใช่แล้วยิ่ง
คือ
เออ
คงผมก็พูดไปอย่างนั้นเลยใช่ไหมจริงๆมันไม่ใช่สถานการณ์ที่รัฐบาลจะตัดสินใจแบบนั้นหรอก
ใช่
คือถ้า เพราะว่าตัวเองอ่ะเผลอพูดไปแล้วไงว่าเราไม่รับอำนาจก่อเขตศาลโลกเราจะไม่ไปที่อื่นเราจะไม่ไปอาเซียนเราจะไม่ไป
อืม
UN
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้มาพูดนะโอ้ยเข้าทางกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยคือผมอยากให้คนไทยฉุกคิดอะ
แล้ว ครับ ครับแล้ว
ว่า ทำไมเราถึงคิดว่าถ้ามันไปศาลโลกแล้วเราจะต้องแพ้เสมอไป
อืมแล้วประเด็นที่วิเคราะห์มาก็คือว่าความสัมพันธ์ระหว่างทักษิณกับฮุนเซนที่มันมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนที่เป็นประโยชน์อยู่ด้วยเนี่ยมันยิ่งทำให้ความไม่ไว้วางใจที่ประชาชนมีต่อรัฐบาลไทยก็มากขึ้นแล้วก็นี่คือเป็นประเด็นอีกอันที่ซ้อนทับอยู่ในประเด็นของประเทศไทย ซึ่ง
ครับ
อันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะว่าจะยังไงแต่ว่าก็แน่นอนเราก็พูดกันคืนนี้เพื่อจะบอกว่าเราไม่ควรจะให้ใครต้องตายไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาหรือเป็นฝ่ายไทยหรือความสูญเสียที่เกิดขึ้นในแง่ของประชาชนเองไม่ควรจะเกิดขึ้นจากกรณีนี้ แต่ว่าประเด็นเรื่องของความชาตินิยมความรักชาติเนี่ยอย่างที่ว่าบางทีมันไม่ใช่เป็นประเด็นใหญ่เลยถ้าหากจะต้องทำให้เกิดมันมีความชัดเจนขึ้นบริเวณชายแดนมันอาจต้องมี ได้เสียคนละ ครึ่งกิโลหรือประมาณ200เมตร10 150เมตรอย่างเงี้ยมันเป็นประเด็นที่ มันคุ้มค่ากว่าไหมกับการต้องรักษาความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนทั้งสองประเทศไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมและที่สำคัญคือความสัมพันธ์อ่ะมันจะยิ่งบาดหมางไปเรื่อยแล้วเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ชิดติดกันเนี่ยแล้วบาดหมางกันอยู่แบบนี้มันไม่มีความสุขไปอีกหลายชั่วคนอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่ารุ่นเรานะถ้ามันยังไม่จบมันจะอันตรายไปหลายชั่วคนวันนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะที่ได้คุยกับทั้งสองท่านแล้วก็อาจารย์สมฤทธิ์ที่ได้ออกไปแล้วด้วยวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ ทั้งสองท่านนะที่ร่วมรายการขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ